สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้นำเสนอ วัตถุมงคลของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะฮะ พระรุ่นนี้ชื่อว่าพระ อินโดจีนนะ เรียกว่าพระสามชั้นอินโดจีนสร้างเมื่อปีสองร้อยแปดสิบห้านะฮะ เขาบอกว่าพระ ผงอินโดจีนของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว มีเนื้อหาพระประมาณตามโทนสีของพระนะฮะมีว่านสบู่เลือด เนื้อกะปิเขียวมอ เนื้อเหลือง เนื้อขาว เนื้อเทา น่าจะมีราวๆสองพิมพ์ พิมพ์ต้อน้อย พระจะอ้วนล่ำนะ แบบนี้เลยฮะ อ้วนล่ำต้อน้อย แล้วก็พิมพ์ชะลูด พิมพ์ชะลูดก็จะสูงหน่อย ก็คือพิมพ์พระก็จะสูงยาวขึ้นนะฮะ ก็อันนี้ก็มาให้ดูให้ชมนะ เผื่อใครที่เจอพระนี้ในสนามแล้ว บางคนก็อาจจะไม่รู้จักนะ นี่คือพระของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว อ่า เป็นรองพระ คุสะ ของหลวงปู่เผือกนะ เรื่องเมตตามหานิยมนะ แต่ว่าถือว่าพระของหลวงปู่เผือกท่านก็ดีทางด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็คงกระพันชาตรี ท่านเสกมาเพื่อให้กับทหาร มีเรื่องเล่าเอ้ยสมัยก่อน ใครที่ ดังมากนะ พระอินโดจีนเนี่ย ทหารที่ได้ได้พระจาก หลวงปู่เผือกไปนะ พระอินโดจีน จะได้กลับมาบ้านทุกคนนะ ก็เป็นเรื่องเล่านะ ดังมากนะ พระอินโดจีนของหลวงปู่เผือก ก็ให้ดูลักษณะแล้วกันนะครับ ให้ดู ลักษณะองค์พระ จะมีพิมพ์สามชั้น แล้วก็มีรัศมีรอบข้างนะฮะ ก็ให้ดูนะ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ รอยตัดก็จะมีบาก อันนี้ก็เป็นพิมพ์สมัยก่อนโบราณนะฮะ นี่ด้าน ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ ด้านข้างก็คล้ายๆกันนะฮะ ก้นก็จะใหญ่หน่อยเนื้อจะอวบหน่อยเป็นพิมพ์ต้อนะฮะ ถ้าพิมพ์ชะลูดก็จะสูงองค์จะเล็ก แล้วก็ยาวขึ้นนะฮะอันนี้เป็นพิมพ์อ้วนพิมพ์ต้อนะฮะ ก็จะมีรัศมีรัศมีฉีกข้างๆดูง่ายนะพระก็จะมี หลายโซนหลายพิมพ์นะก็ให้ดูให้ชมแล้วกัน เผื่อใครที่เจอพระองค์นี้ ก็ สงสัยว่าพระนี้เป็นพระอะไร จริงๆก็ รูปทรงคล้ายๆกุศะนะแต่ว่าไม่ใช่กุศะกุศะก็จะมีหน้า ชัดเจนแหลมๆหน่อยนะฮะก็พิมพ์ พิมพ์ก็จะแตกต่างกันไปนะฮะก็ให้ดูลักษณะของเนื้อหามวลสารนะฮะ เป็นพระผงพุทธคุณนะ ดีทางแคล้วคลาดปลอดภัยและก็เมตตามหานิยม รวมทั้งเมตตาค้าขายด้วยนะท่านก็เสกมาครบนะฮะ ท่านสร้างให้กับทหารเพื่อไปรบนะแล้วก็ทุกคนก็ได้กลับบ้านมา ก็เป็นความศักดิ์สิทธิ์นะหลวงปู่เผือก วัดกิ่งแก้วนะฮะก็ ใครเจอพระองค์นี้ก็ เล่นหากันได้นะก็ เพื่อเป็นข้อมูลในการศึกษาสะสมนะฮะ พระหลวงปู่เผือกก็มีหลายรุ่นนะฮะ ก็วันนี้มานำเสนอ พอเข้าๆนะฮะ ให้ให้ให้ชมให้ดูนะฮะนี่ด้านข้างนะฮะ พิมพ์ต้ออ้วนนะฮะ เนื้อหาเนี่ย มวลสารเนี่ยฮะดูมวลสารของเนื้อนะ จะหนึบมาก คล้ายๆพระกุศะแต่ว่าจะหนึบมาก ก็ ศึกษากัน เพียงเท่านี้นะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL ก็พระ พระอินโดจีนเนี่ยของหลวงปู่เผือกนี่ ดีมากๆนะฮะก็มาแนะนำเพียงเท่านี้สวัสดีครับ